เม่นกันน่ะอยู่ในอันเม่น
จามิน
สิเขาสิว่ามึงมาหากูสิเลี้ยงเราเขาก็สิว่าซั่นตัว
คือนอนคักแท้ จามิน คือนอนคักแท
บอไส้
้
ชามีน
คิดว่าเห็นไปเม่นกันในอันโพด
จามินเอ้ย จามิน
เขาสิกับเขาสิว่าอันมาสิเลี้ยงเราจังสิเด้แหมสิไปบ่ไปติ
จามินเอ้ ย อุ้มค่ะ
อุ้มเถอะแม่
เนี่ยอ่ะบ่ให้อุ้ม
โอ้ยล่ะเขาสิใส่หัวน้องดอก
ได้แล้ว
ชามีน
อุ้มนะ
มาแล้วได้ปะ
โอ้ยโอ้โอ้อย่าอย่า
เฮ้ย
เอาพัดลม
อย่า
อย่าเพิ่ง
เขามา
เดี๋ยวให้เอี้ยเอาให้เฮ็ดมือไว้
เอาพัดลมเขามา
เจ้าของสิไปญาติน้องมันเถอะมันสิบูดมือต่อ
เฮ็ดมือไว้
นั่น
เนี่ย
บอกก็บ่ฟังไอ้บัดนี้
เขาเล่นขัดหน่อยนั่นเนาะ
เอาเฮ็ดมือ
เอาเฮ็ดมือไว้แล้วก็ให้เอี้ยเอาใส่
เดี๋ยวหอยนั่นเตียงซักผ้า
เฮ็ดมือดีๆ
เอามาแล้ว
เฮ็ดแบบนี้เออ
รวมไว้วันนาทีดอกนี่โอ้หัว
สอนเอาน้ำน้องเด้อพี่ไอ
โอ้ยเราคุกนี่โต๊ะรถไปไหนมาโต๊ะเลยมันเตียงซักผ้าให้ยี่บิวดิน
เย้ อย่ามาแย่
แต่บอกคุกนี่แกมาซะ
นั่งยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
นอนคดคือนอนแท้
อืม ผมก็บ่ผม
บอกแล้วว่าให้มัดบ่เชื่อ
เออ
มาให้นะ
เออ
อันปั้นแห่งมันน้ำมันไหลเขามันโหมันบ่ปั้นเลย
มาที่ยายตูบถามแม่บ้านเนี่ย ก็เล่นขัดหน่อยแล้วเลย
โอเค
โอเคเอาวะ
คุณบ้า
เอามาเอาซะ
เอามา
ไปเอาใหญ่ คัดสมาธิยับไปใกล้ๆยับไป อุ้มดีๆเอาให้แย่ซะให้เออนั่นเลย เล่นขัดหน่อยละ
มีบอนห้องเด้อหัวนั่น
หัวคุณ
เออเห็นว่ามันอื้อๆอยู่
น้องดินแดงเดียวเดียวเด้อน่ะ น้ำใหญ่กีกกัน
ผมสั่นไว้นะ เอา โอ้
อยู่นิ่งๆนะลูกเอ้ยเห็นบ่
เมื่อเช้าพี่กิ๊กถือไป 2,000ได้แต่มอเตอร์กับอะไรมาใส่เคียงสักผ้ายายหอย
หมู่เขาเป็นผู้หญิงเขาอยู่นิ่งๆนะ
ไปอุดร
เจ้าของมันบ่นิ่ง
อันนั้นเขาสอบมาได้จะได้สั่งไม่3,500อันนี้มาใส่แอร์
ไอ้พวกอุ้มวะ
2,070 บาทแล้วน้ำ 2,000
เอ้ยอยู่ดีเนี่ยไม่เรียน นั่งลงอยู่ดี
ไปนั่งดีๆนะไปลูกไปไปไปเห็นบ่หมู่เพิ่นนั่งอยู่ดีๆทุกคน
เอามาให้ยายตุ๊กอุ้มก็ได้อีนี่
อืม
มานี่ เห็นว่าพี่กิ๊กอุ้มเป็นเด้อตายวันนี้แล้วเนาะเออ
อย่าญาติกันอย่าญาติกันเอาให้แม่ตู้เอาให้แม่ตู้
อันนี้ก็ยังไง เอาไปยังก็เอาเมื่อนั่นละ ไปเอาน้องที่
ตื่นแล้วบ่
แล้วก็ติเอา
น่าจะตื่นแล้ว
เอามาให้ยายสิ
ค่ะ ได้ใช้บริการ
น้ำคาบผมเหรอ เอามือขึ้นเออ แค่ตัววี่วี่ยังสีมันก็ได้จ้ะ
บัว
เอาพอจังไหน
วิ่งไปตายแท้
ตายยังได้
มาสิบ่สอมเด้แต่ว่าเจ้าของก็สิบ่ได้ซักแหม
เออ เออ
จังได้น้อยมันบอกว่าฟังแหม่
ไม่ยังอีกวะ ใหญ่ก็ได้
คะแนนมันว่าสอบจะได้ไปย้อนเรียน
แม่นอันเมื่อวานว่าสิซัก
ต้องรอไปเมื่อกันเคียงซักผ้าให้ผัวอีบิวมันก็ฟ้าวว่ามีแนวซักผ้าให้ลูก